ผู้สาวคนนั้นโทรมาคนนี้โทรมา
เออเออเออ
เนี่ยเขามีในคิด
เปิดกล้องตลอดได้โทรกันเลยเนาะเออสาวโทรมานะ
อื้อเปิดกล้องตลอด
อืมแม่
สาวโทรไปเนาะ
เขากะอยู่ในใจเขาเนาะมาเขาเปิดเจ้าบัตรเดียวได้เขาเว่า
เออ
แม่นแม่น
หัว
เขาไปอันหลาดได้
ความเพิ่น
อาลาดได้เฮาอ่ะ
เนาะ
อาดลาด
คนก็คิดอยู่ได้อ่ะมึงอย่าพังก็พัง
เขาว่าเป็นพอร์ตนะกลัวอัน
เออเจ้าน่ะไปหาลิ้นน้ำลามาบ่
แกไม่แกตอกแค่อัดลาด
เอาก็เขานี่แหละ
เออ เขาบอกคำไพ่นี้
เจ๊ดาวยังบ่เห็นคลิปเนาะ
เออเขาก็ไพ่ครับเออเอาไปเมื่อจะหันบักกำไพ่มาก่อนเฮาน่ะเมื่อน้องไห้เฮา
เพิ่นไปหาพี่น้องหนองให้ข่อยก็เลยมาบ้านโพธิ์มังหยาก่อน
อืมเออฮอดหันละ
เออ
ก็เลยว่ามาถ่ายอยู่ห้านเจดาวเด้อว่ะ
เออเออ
นะเพิ่นก็บ่เคยมาหาก็มาครั้งแรกประจักบ่พอตุ
นะ
ครั้งแรกบ่มานี่
ครั้งแรกครั้งแรก
อ่า
เคยเห็นเขาก็บ่เคยเห็นเราจะเจอ
แม่นแต่ในคลิปก็ยังบ่เคยเห็นนะเจ้านะคันตุก้อนนี่บ่ว่าอ่อนนี่หาเนาะจะโทรว่ากันคู่มื้อ
โทรมาเช้านี่ก็โทร
เนาะเป็น
อ่าน
เจดาวเป็น FC เด้
หยอกว่าเซยเมียนั่งอยู่เฮียงข้างก็ได้เออ
อืม
น่า
เจดาเป็น FC แปดดอกเมื่อก่อนเนาะ
แม่นน่ะเจดาวเป็น FC
อืมโอ
อ่าเพิ่นมาก็ทางนั้นก็ติดทางนี้ฝีมืออาหาร
้
จะดาวเห็นอาหารแซ่บแล้วเนาะ
ร้านเจ๊ แม่นๆฮ่าเป็นคนขยันอันนั้นก็เด้ดุอันนี้นี่ก็เด้
อ่า
เจดาวอ่าสิเดินทางโอ้โค้งอวยเมื่อนะเก็บเกี่ยวข้าวแล้วบ่ทางนั้นมีเวลาออกเดินสายช่วงนี้เนาะ
เนี่ย
มียังว่างอยู่บ่มื้อนี้
นะ
สิพาไปเล่น
มื้ออื่นยังบ่ว่า
มื้ออื่นมื้ออื่นคันคันว่างกลับมาบ้านของให้ได้หรอวะ
ยังบ่ว่าง เออ
มันมื้ออื่นมันสิจังว่าว่าเพราะมือฮื้อมือฮื้อสิเพิ่งสิเทียนเนาะมื้อเชาะแฮมช่องคำบุญบ้านนะ
อืม
มีลำวงอยู่บ่
บ้านใด
นะ
บ้านศรีวิไล
ที่ไร
มีลำวงอยู่บ่
จังว่าเรื่องนั้นก็
มีคอนเสิร์ตมีหยังอยู่บ่ ถ้ามีแล้วเฮาสิไปคนแรก
น่า
จังว่า
อ๋อเจดาวจะไปเป็น
นั้น
มีฮอดวงดนตรี
คนแรก
นะยังบ่ได้ว่าเนาะ
มีบ่
วงดนตรีเขตละ35จะว่าบ่
แต่ว่า ไม่ว่าในใดละ
จะดูรับตะไมเนาะที่น้อง
แม่น
เขตละสามเขตละ 35นะวงนับแต่วงมัน
วงใดก็
นับวง
โอ้ย มันหลายวงโพด
จากลงบ่ลงบ้านตุภายบ่ฮู้
บ่บ่ก็สิบ่ฮู้นะเขาก็จักว่าแนวใด
มันหลายบ่อนนะ
นับแต่วงออโต้ออโต้สปีด
มันเรื่องอันนั้นเนาะพวก
เออเจ้าเคยเห็นบ่ออโต้สปีด
พวกศิลวัตศิลวาเขากะ
เมื่อเลยเด้อบัดนี้
คนสัตว์
นะ
โดยโดยสบายดีเด้อสบายดี
คนสัตว์สี่
สบายดีเด้อ FC
โดยสบายด
โดยโดย
ทั้งหลายีสิได้ขอลากลับก่อนเลยเด้อบัดนี้ได้
คนสัตว์สี่นะเขาบ่ อยากเอาได้
โดยโดยโดย
ข้าวเมื่อจะลูกให้
เมื่อเอางัวกินหญ้า
อ๋อสิเมื่อหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเลยเนาะค่ำเลยสามสี่โมง
ฮะ โอ้ นึกว่าญาติว่าลูกให้ถ้าอยู่บ้านผู้บ่แม่นซะเนาะ
บ่นะมีลูกมีเต้าใส่ดิ
ยังโสดอยู่บอกใบเอ้ย
อ่ายังโสดบ่นี่ฮะ
โสโส
โอ
ยังโสดอ้ยู่
สาวโสดพี่น้องผู้เปิ้นเวินไปแล้วโอ้บ่ได้หาติดต่อผู้บ่าวให้ก่อนซะ
อ่า
นี่นะแถวนี้ก็โสดนี่ติดต่อให้โลด
คันว่าสาวโสดนี่ฮะ
อ่า
นี่ก็โสดนี่ก็โสดนี่ก็โสดแล้วก็ไพ่ก็โสดมา
โสดแล้วบ่าวไฟ
โสดเฉพาะมื้อนี้ได้
เสร็จเอาแม่ตัวนี้หาแรง
เออ
เออแต่นี่หาแรงเนาะ
เอาตัวนี้หา
เอาแต่หาแรงก็พอได้ปนได้เนียนอยู่ได้
เออ
ได้ ได้หลายดอกก็ได้เนาะ
โย
ห้าหกดอกก็เอาแล้วเปล่า
เออ
โสดเฉพาะอันบางมือดอก
ตอนมาถ่ายคลิปบ่
แย่งซีนตู้จะตู้น่ะมันไปหมดแล้วตู้พาย ไปโสดเนาะว่าเนาะ
เออเจ้าน่ะเจ้าน่ะอยู่กับผู้ใดเถอะเจ้าน่ะ
อยู่น้ำลูกน้ำหลานไปหั่นแหละ
เออ
ลูก
จะคนลูกเจ้า
ลูกเมียกกเมียพ่อนั่นบ่ได้เลี้ยงมาอยู่กับมันลูกหลานเมีย
ยังบ่ได้ลงอะ
ตายป้ากันหนี
เออ ลูกผู้ผู้เสียแหละบ่แม่นลูก ลูกบ่แม่นลูกแท้ๆบ่
แต่ลูกแต่แท้แล้วหาว่า
หาเมียน่ะตายแล้วติ
เมียก็ตายลูกสาวก็ตายแล้วอยู่น้ำเลนน้ำลาน
เออ ถ้าถ้าเจ้าน่ะเมียตายแล้วเฮาเฮาขออนุญาตเว้าเด้อถ้าเมียตายแล้วผู้หญิงน่ะถ้าเขาเอาเขาก็ย้านตายเขาเลยบ่เอา
เป็นบ่
ฮะ
ย้านได้เฮา
อ่ะ
เอ้า
บ่ก็เอาละ
ถ้าเมียเจ้าปะนี่โอเคมีสิทธิ์
เมียตายแล้วจะมาเอาเมียน้อยๆ
บ่แล้วเมียจะตายแล้วเจ้าเอาแล้วเมียจะตายอีกบ่
บ่
หรือว่าปะกัน
อันเมียตัวอันตายอันสุดท้ายแล้วก็มาเอาเมียน้อยๆนี่แหละนะแน่นั่นดอกอืม
จักปีน่ะนะ
สาวบ้านได้อยู่
ไม่ได้
จักปี
ไม่ใช่
เมียน่ะ
บ้านใจเพชรบ่ใจดาดบ่
เออจักปีผู้เอาหลังสุดน่ะ
อืม
สิบห้าปี
สาวโสดบ่
ปีเอาแตบิด
อ๋อ
พี่น้อง
นะ
สิบห้าปี
น่า
อื้อ
ชื่อมันน้อยก็
พี่น้อง
ห้าปี
เราก็เดียแท้
เจดาดนี่
เนาะ
ก็น้อยนะฮะก็
อืม
ออกแต่โรงเรียนปีนี่เนาะปีที่เอาค่ะ
น่ะ
เอาสาวนักเรียนเลยผังเว้านี่
คนนั่น
เนาะ
อ๋อ
คนน่ะคนอ้ว
ถ้าซ้ำน้องเค้กได้สิบห้าปี
คนอ้วคนอ้วนนางนะ
สามลูกสาวเจ้าแล้ว
อืมสิบห้าปี
หลอกว่าดาราเนาะ
พอว่าเล่านั่น
ได้ สาวน้อย
พอแล้วนะคนคือเจกคือจีนนะนะ
เออเออ
อ่า
คนปักช่องแดนหนาวพอ
เออเออเออแล้วบัดนี้เป็นจังไดจังปะกัน
ก็จังว่าเขาจากป้านี่แหละว่าแนวใด
บ่แม่นบ่ได้แปดดอกบ่จ้ะ
บ่บ่ได้ดอกแน่นะเนาะ
ห้าดอกก็บ่ได้แหละ
บ่บ่บ่ได้ดอกแน่นะ
หรือว่าหกดอกบ่ได้เลย
อู้หลานสาวถามพี่น้อง
พกดอกก็ยังบ่ได้
เนาะ
จี้เลย
แปดดอกหกดอก
ถามติกันแล้วเนาะ
ลดลงมาห้าดอก
เอ้าเจ้าบ่ได้แล้วเขาจังหนีป่า
จังว่าแล้ว
น่า
นั่นน่ะ
เรื่องนั้น
เห็น
เด้อสิบห้าปีเขา
ก็บ่อิง
บอกหลานนั่นแหล้ว
ก็อยากได้
นะ
หลานเขาวะ
บ่ได้เนาะ
หลานล่ะเฮาเป็นหลาน
บ่ได้เราก็ว่าบ่ได้อยู่
อิงอันนั้น บ่บ่บ่
ธรรมดาบ่
บ่ได้แล้วเจ้าเขาจังหนีป่า
อือหืออือ
ถ้าได้แต่บ่หนีบ่
บ่แม่นเรื่องนั้นบ่
บ่แม่น
เอ้าบัตรตูก้อนดิเราคือได้คือเก่งเนี่ยคือหนีป้าเราตลอด
เออ
เอาเขาอยากได้เพิ่มอะ
เอ้ย
บ่แม่นว่าอยากได้เพิ่ม เข้าสู่จานก้อนบ่ได้ละบ่ผู้เช้านี่เนาะพ่อแม่
เออเออแม่นแม่นแม่น
ฮะ
มีแต่อยากให้ลดลงแล้วอ่ะ
นะ
จานก้อนบัดลดบ่ได้ อยากได้คงที่ชำนาญชั้นแปดนะ
น่า
อืมอืมอืม
โอ
ยังเอา
้ย
หั่นนะเราเว้าเช้านี่กับเพิ่
อยู่เมียนี่เนาะ
ลึกดีเนาะ
นชองชองสองเชียวเพิ่นพ่อกันเช้านี่
แม่นประตูพายเราวัดเอาได้
อ่า
เด็กน้อยนั่น
อยู่หากแต่อันนั้นเราวะ
สิขออนุญาตบัดคำเนาะ
อืม
โดยเอาจัด
โดย
เด็กน้อยนะมันมันบ่มักปานใดดอกอายุยังบ่ถึงนั่นน่ะ
อ่า
อื
เรื่องอันตัวอันตัณหาตามืดนี่ยังบ่แห้ง
จำได้แต่ตัณหาแห่ง
ซ้ำเศร้าหาหรือเศร้าไป
หลักเสาหาขึ้น
เออ
สหาสามสิบชำซุมเฮาเจ้าข่อยนี่กำลังเริ่ม
เออกำลังอะนะ คำน้อยๆนี่บ่
โหยหา
สาม
ได้เว้าขออนุญาตได้ไอ้แน่
สามสิออกนี่แฮงกำลังเก่ง
คำไพ่คำไพ่สัมเจดา
มัน เขานั่นเขาเขาบ่มักปานใดได้
ชำชำนี่กำลังเริ่มโหยหา
ว่าหยอกชื่อเด้อ
แน่น่ะ
เจดาวยังเช้าหาอยู่บ่
ปฐม
โอ้
ยังบ่
โบราณเพิ่นว่า
อ้าวเช้าหาห้าสามสิบเด้
คำเด็กน้อยๆซ้ำเมียนี่มันเขา
ตันหาลังลาย
ปัญหาสาลียังลายอยู่บ่
เอิ้นว่าปลากระเดิดหาก็ได้สามตูหนึ่ง
กันหาสาลี
อืมก็
ตันหาสาลี
เออตัณหานั่นนั่นได้แต่ซ้ำนั่น
ยังไร
สัมปะกระเดิด
อืม
คำเช้าหาหรือเช้านี่แมนแมนอยู่
บอ ซ้ำนี่นะสิบสะสิบห้าปีนี่เขายังบ่จักหยังซ้ำ
เขายังบ่มักปานใดเรื่องนั้นนะ
ไปหาลิ้น
ป้าก็ป้าก็ย้อนอันนี้แหละ
ไปหาลิ้นนี่เขาอยากไปหา
เออ
บ่
ลิ้น
เนาะบัดอันน่ะ
ป้าก็ย้อนหาแตามืดได้กับเมีย
บัดตู้ก้อนคือว่าเฒ่าแล้วก็ยังอันนั้นอยู่แท้
ก็ก็แม่นบ่อันน่ะอันน่ะก็อีกหนึ่งเนาะ
ตัณหายังหลายอยู่เนาะ โอ้โดยโดย
อันเด็กน้อยซ้ำอายุ13 14นี่เจ้าสิเฮ็ดในช่องเถื่อนี่มันก็บ่จะให้เฮ็ดนะ
อืม
เขาบ่มาเขาตัณหาเขายังบ่สูงเขาอ่ะ
อืม
เรายังเว่าขั้นต้นอยู่
ขั้นต้นได้
ขั้นต้น
ขันเริ่มได้นี่
อันนี้
แม่น
ออกแล้วผูกน้ำมัดปฐมโบราณได้เว้า
โอ
ยังบ่
้
เออ
ได้แก่เว้าซั่นเสีย
เฮาเข้าใจแหละเฮาก็เคยเป็นเด็กน้อย
ฮะ ฮะอันนั้นเลย
ก่อนเฮา
โป๊ะอีกช่ำเนาะ
ก่อนเฮาสิ30นี่เฮาก็ 14 15 16ขึ้นไปเนาะเออเฮาก็เฮาก็จนว่าได้ลูกสองคน
อื้อ ฮะ แต่สองเทื่อนี่เขาก็ยังบ่อยากหับแล้ว
บัดนี้ค่าเสาหาหาสามสิบสี่สิบขึ้นไปเลยตัณหาเริ่มหลายบาทนี่
หอดใช้
เออ
เท่าไหร่ก็บ่จักพอบาทนี่
เออบ่จักพอแล้ว
มีหลายแห่งคัก
อ๋อโต
อ๋อบ่าวไพ่เว้าคัก
เนาะตู้
อ่าอัน
แม่น
ถึกใจ
นี้บ่แม่นเว้า
อยู่บ่ FC
เจ๊ดาว
ไปซื่อๆได้เว้าอีหลีได้อันนี้
แม่นความบ่าวไพ่เว้าอยู่บ่ FC เนาะ
ไปจนฮอดใช้บ่เนี่ย
ไอ้กำไพบอกค่ะ
คอมเมนต์มา
ไปจนไปจนฮอดใช้
ฮะ
ตัณหานี่ไปจนฮอดใช้
ไปจนหอดจากปี
ไปจะฮอดหกสิบห้าปีเจ็ดสิบปีเนาะตู้
เออพูดแล้ว
อืมสามสามสี่สิบนี่กำลังเริ่มได้นี่นะฮะ
ผู้หญิง
เอาแล้วเลย
ผู้หญิงได้สะผู้หญิงได้สะ
แม่ยิ่งเนี่ยคำว่าว่าวางลูกเดือนลูกซองนี่แห้งกำลังหมักแล้วเนาะ
ป้า
อ๋อกำลังมัน
ลูกหนึ่งลูกสองอะไรกำลัง
กำลังมันเออกำลังมัน
กำลังมัน
หักวะ
กำลังมัน
ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามกำลังมัน
กำลังมัน
คำลูกหนึ่งนี่ก็ยังบ่เพิ่นนี่ก็ยังบ่อันนั้นบ่ได้นะ
บ่แลก็ยังบ่เคยได้ยิน
ยังบอกบันได
ลูก
ยัง
หนึ่ง
สองลูกสามนี่เนาะ
บ่ปานใดเออลูกสองลูกสามนี่โอ้ยเพิ่นแฮงมักแล้วมันนี่
ต้องสองขึ้นแล้วมันกำลังได้ที่นะ
อืม อืม
เรื่อง
นั่นเจดาจนสั่นคนเลย
เรื่องทางเพศพี่น้องความ
จัง
บ่สิแหละ
สัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องเซ็ก
ความสัมอ่าความอัน
คนต้องการ
สมพันธ์เนี่ยมันก็คือกันแน่เนาะผู้ลางคนว่าเจ้าเฮ็ดนั่นบ่ได้ มันบ่แม่น
น่าเห็นบ่เนาะ
เออ
เฮาน่ะขออนุญาตเว้าความจริงเนาะ
อืมโดย
ก็ก็เรื่องนี้แหละถ้าสิเว้าแนวนี้มันก็จะไปหาเขาเนาะ
มันก็ได้อยู่ดอกเนาะคันบ่ได้สิได้ลูกเนาะตู้
เออ
ก็ได้หั่นแหละหากแต่ว่าหายได้เจ็ดแปดนั่นมันก็บ่ได้แล้วก็ได้อยู่หนึ่งสองสามนี่ก็
สองสองแรงสอง
จังว่าคือตู้ก้อนเว้า
แมน
แต่เจ้ายังบ่ฮู้จักประวัติตู้พาย
นี่เฮาน่ะบ่เชื่อ
ไปไล่เบิ่งคลิปเก่า
บ่เชื่อว่าแบบ
ว่าเราบ่ได้ซ้ำตู้ก้อน ตู้ก้อนอายเด้
เออ เออ และแนวใด
อายอันตู้พายได้เมียน้อยแล้ว
แนวใดว่าว่า
ตู้พายได้เมีย 13ปีแล้ว
ฮะ
อายก็อายตู้พายได้เมีย13ปีแล้วว่ะตู้ก่อนมาได้ 17
เออ
เออสิบ
ว่าว่
17 ปี
สามสิบห้าเนาะ
าแนวใดหาว่า
อ่า
ว่าลูกก็เป็นชาวสามสิบคนนี้ก็บ่ได้เข้าใจบ่เชื่อบ่ได้อะคืออะคือมันเอาเมียคนนี้เนาะคันมีลูกก็ลูกเมียก็ลูกกูนี่แหละไล่เข้ากันน่ะ คนในใช้จะได้ลูกคนสามสี่สิบเรื่องผู้ชายเขาเนี่ยคำผู้เก่งเนี่ยมีแต่สามปัญหามันเบิด
อืม
สามพันห้า
เออ
ไม่หยังครับปัญหา
สามพันห้าคือหยัง
สามปัญหาเถื่อฮะผู้เก่งเลยได้
สามพัน สามพันห้าร้อยเถื่อ
เออ
แมนสามพันหาร้อยข้าง
แต่น้อย
เบิด
ถือว่าเบิด
แต่น้อยเท่าใหญ่นี่นะ
ห้าร้อยครั้ง
เรารวมตลอดชีวิต
เอาแต่ว่าเอาเมียนี่ แต่ว่าเอาเมียนี่
คิดอองหาก็ได้ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวนี้
ฮะ
จักคันเครื่องดอก
คันได้ได้เมียยังครึ่งหนึ่งแหละ
ยัง
หาจะได้พันห้าร้อยเดี๋ยวนี้
นั่น
ยัง ยังบ่ได้ใช้งานดอก
คำได้สาม ก็ได้สามพันห้าแหละ
ปานนั้นบ่
ยังบ่ได้ใช้งานทำนะเฮ้ย
อยากผู้สาวน้อยอันนอนให้ก็เฮ็ดบ่ได้มันเบิดได้
ป้าหมดคักหมดแน่
แต่จะบายแต่จะงมแล้ว
เออ
อีหลีนี่
โอ้ก็สามพันห้ามันก็บ่ได้ง่ายเลยเนาะหมดเท่านั้นคำกับบ่ละคนนี่เอาเมียอยู่บ่ฮอดเช้านี่บ่ฮอดอีก
แม่นอะไรแม่นอาที่บ่ที่
ฮอดซาวฮอด ฮอด 3,500ลงนาวาลืมฟังแล้วค่อยบอก
มัน เออ
จมน้ำอย่างเดียว มันบ่เถื่อมันแห้งเนาะ
มันเบิด
ลอยน้ำเฮาบ่เป็น
แม่นยังหันแห้งก็เฮ็ดบ่ได้มันเบิดเพิ่นว่าก็ได้ 3,500แล้ว
อ่า เฮาโดดเฮาโดดได้เสียฮอด3,000ได้
ยังดอกมันบ่ได้ง่ายบ่ได้3,000เนาะ
เออยังหนุ่มอยู่ เอ้า
เบิ่งเอาละล่ะเอ้ย
เบิ่งเบิ่งอะไร
มันบ่ได้หน่อยได้ตู่เอ้ย
โอ้ย
มันมันบ่ได้หน่อยได้มือ
เอ้าเบิ่งให้มันฮอดเบิ่ง
มันบ่ได้หน่อยได้
นั่งเบิ่งนอนเบิ่งแบบนี้
มือหามือหกเอาเช้าปีเดียวมือหาหกเช้าปีเดียวเจ้าไรปีหนึงมีเท่าไหร่เอา
เบิ่งก็ซะเบิ่งโทรทัศน์แหล้ว
อยู่อยู่นำกันแล้วก็เขาว่ามั่งหักกันก็นอนเบิ่งกันแล้วก็พอแล้วเนาะเออ
เอามือค้ำเอา
พอแล้วมันว่า
ชี้ชี้บ่ชี้บ่
เอาเอามือค้ำเอา
ชี้เอามือเข้ามาชี้
ว่าก็บักเสีย
เอา
ชี้
ก้อน
มันแมนแมน
ก็หลาย
เว้า
แต่ว่า
คนเนาะ
กับไผให้เว้าค่ะ
เดี๋ยวเอามือข้ามมาว่ะเนาะชี้แล้ว
บ่ได้แล้วเป็นคือเบาแหล่นี่เสียดายเนาะเอามือลูกเบิดคืนสอดแจ้งหมดแล้ว
เห็นนะ
บ่ได้หลับบ่ได้นอนแล้ว
ให้จอยได้แบบไหนให้จอยแบบไหน
กินหลายจ่อยซ้ำ
หนูลูกไปดื่มไปคืนไปนอนเนาะ
แม่นน่ะ
เอาลูกจัดโกนนะเจ้า
เสียดายจ้ะบอกกันไปเสียดายจ้ะเอาเห็นบ่ได้
เจ้าก็คิดอยากได้เมียอยู่บ่
ฮะ
นั่งยังบ่ได้คิด
ยังคิดอยู่ว่ะ
น่า
ยังบ่ได้คิดตอนนี้เนาะตุ
เบิดแล้วเบิดแพลงแล้ว
จังไดจักว่ามีมีผู้มามักแหละอันน่ะบ่เจ้าเห็นบ่ตู้ก้อนก็ได้เราก็ยังเอา
กูก็มันไปหาได้มันไปตลอด
ตู้พายเราบ่ได้ไปหาเนาะ
แต่ยอมรับว่าเราตามหาเมียตลอดเนาะพี่น้อง
เออเฮาน่ะบ่ได้ตาม
ขามาเองบ่
กะคะแม่นว่าอยากเอามื้ออื่นนี่ก็ได้เมียน่ะ
เออ
เจ้าอันไหน
เฮาสิแต่งให้เมียน่ะ ให้เฮาชุดคือแต่เว้น
โอ้ มีผู้แต่งให้อีก
เออมีผู้แต่งให้อีก
คุณใดกินอ่องเอ้ยเจ้ามีบ่ผู้แต่ง
อืม
พูนได
ให้คือเรานี่
บ่อันนี้ก็เอาไปแล้วป่านนี้
บ้าน บ้านน่ะนะ
เขามีผู้แต่งให้เอาแล้วเนาะ
บ้านเขาเลี้ยงช้างหลายๆพอ
เอาแล้วป่านนี้
บ้านยังเลี้ยงช้างอยู่เนาะ
เอ้าพระโพพระลายมีแต่ช้างและเขาน่ะเนาะ
เออ
มันออกห้องนั้นแทนที่พวกน่ะ
โอ้
ของอันพระโพพระลาย
บ้าน
เมืองสร้างเนาะ
เขาก็สิฮักแพงเราอีหลีเนาะ
เมืองสร้างแล้ว นับแต่สิมิงไปเมืองสร้างเบิด
แล้วเราไปพุ่นตลอด
เออ
แม่นเพราะว่าเราขึ้นมาแต่เฮ็ดเวียกอยู่พุ่นเด้
เราไปพุ่นตลอด
เฮา
แล้วให้ขึ้นมาสองจามือนี่
เฮาไปอยู่สวนกล้วยน้ำจีนเนี่ยนี่
คนแมวบ่อยู่พุ่นน่ะ คนแมวคนบนดอยเลยเนาะ
เออเออบ่จีน จีนตัวอันบ่อนเฮาอยู่น่ะบ่มี
บ่มีแมวบ่
อะคำจีนตัวอันน่ะตัวสวนคอนมานี่นี่มีแต่คนแมวแหละ
เออชาวอยู่พุ่นน่ะคนแมวเนาะ
เออเอาเขามาใกล้เด้มันอยู่ชายแดน จีนมีแต่จีนแล้วเอาไป อันมีแต่พวกอันลาวสูงบ่แหละ
อืม
คำบอนสวนบ่เฮาอยู่น่ะบ่มีสวนตัวนั้นมันขึ้นอัตตปือบ่ได้ที่มีในใส่
การขี่เครื่องเดียว
โอ้ยมีแต่ลาวสูงแล้วบ่ลองตอกแตกอยู่หั่นแหละ
เครื่องเดียว
ดีแหละเขาจังด่าบ่เป็น
การขี่
เขาเว้าขา
สองเครื่อง
หักง่ายแท้ๆนะ
หก
ใครกวนตู้
ให้เป็น
คำคนคนละคนก็
ก้อนบ้านนี่พอดี
มันให้แล้วมันโหด
หาชีพกับสองคน
เออมันโหด
เออโหดเนาะ
หาชีพกิน
โอ้ยว้าวทำมาเลเซียเลยแหละ
ลบลบ
23ไปนะ
พาเจ้าดีนะ
เออ
มาส่งเครื่องนะ23
หัก หักเขาก็แต่งดอกของอันพวก
ขอเช้า
บ้านนี่แหละ
มันเราสูงอยู่แต่เราสูงนะสวนตัวอยู่พรมันนี่ในหลายแล้วคำมันสวนตัวเฮาไปเผานั้นบ่มีไผดอก มีแต่คนลาวเฮา
อืมก็เรียกว่าไปเผาแล้วก็เอาเมียไปนอนอยู่พุ่นน้ำ
คนอัตตปือ
อืม
อยู่ผู้เดียวก็ยะ
มาบัดนี้หึงไปได้ตู้สิลงอีก เกี่ยวเขาวแล้วคุณบ่
จังว่านั่นแหละว่าฉันเอาลูกเอาหลานเสียก่อนเขาเกี่ยวเขาเสียก่อน
เอาเมียได้ถึงไปอยู่นำให้เขาแต่งให้
มานี่อามาอยู่เอาลูกเอาหลานให้เขาเกี่ยวเขาวเกี่ยวน้ำแล้วซะก่อนเนาะ
เออ เออ
เดี๋ยวไปอีก เราอยู่บ่ได้เป็นไหนมาเนี่ยคำว่าอยู่ชื่อนี่บ่เฮิงนี่ลบไปแล้ว
เอาไปหาซาบุญนะขยัน
เนาะ
หือ
ถ้าเราจะมัก
มันอยากไข่ มัน
เราก็ขยันคือกันนะ
มันอยู่ซื่อๆแต่มันอยากไข่นะ
บางทีเขาแก็บไปเขาคนดูเจอคนดู
ยังอยู่ซื่อๆอยากไข่บ่
คนเคยออก
เป็นไข่เป็นนาวเหรอวะ
หมายถึงว่าบ่
กำลังกาย
คันบ่ได้เฮ็ดเวียกมันอยากเป็นไข้
เฮ็ดเวียกแล้วอยากไข่
เออบ่สบงสบายนะ
เป็นหนาว
เออ คนเฒ่าคนแก่นั่นแหละ
มันต้องเฮ็ดเวียกออกกำลังกายเรื่อย
แม่นแหละอยู่อยู่นิ่งบ่ได้เนาะ
เฮ็ดงานนั่นงานนี่ขุดหั้นขุดนี่
เอ้าแต่สมัยก่อน เอาเมียผู้ตายปากันนี่เนาะแล้วน่ะเขาว่าจะฮอดก็ดี แล้วเขานอนบ้านสามสี่ปีห้าเพิ่นมีงัวหาหกสิบคราวนี่เนาะนอนแต่หัวค่ำน่ะ10โมงไม่ลูกโลก
อืม
ถ้าอันเฮ็ดหัวลักหัวน่ะผู้เดียวได้เฮ็ดน่ะนะหัวหอบจุดนาน่ะเนาะนาอันเช้าเช้าสองเอกตา
ยังว่าเลิกโรงเรียนแล้วเนาะ
อืม
นาชาสองเฮกตาร์
เช่าสองเฮกตาร์เอ้า
หัวหอบปึดได้
มัน
ลักนี่
เฮกตาร์หนึ่งต่อหกไร่หกไร่ปลายเอาเจ้าไร่เอาเหมือนมีจะไร่แบบนี้
ตัดก็ตัดเลื่อยผู้เดียวนะ
ดูอหลีเนาะ
เลื่อยยาวๆฮะ
ย่างมือเดียวก็บ่อยากฮอดความกว้าง
ไหว ก็เบิ่งก็หัวไปเห็นมาเฮ็ดผู้เดียวนะฮะ
แม่นแล้วแม่นแล้วหัวน้องนี่ บอกไม่เป็น
เจ้ายังบ่เห็นผู้หัวออกสวนออกสวนอ้อยพุ่นเนาะหลานน่ะโอ้ตื่นนอนเนาะหัวเมื่อแล้วหลานเมียน่ะเมื่อนอนบ้านหาว่าว่าจะฮอดกระดูกแล้ว เจ้าคือบ่ออกมา โอ้ยพ่อแม่ก็อยู่พุ่นเอาก็อย่าเจ้าอยู่พ่อแม่เจ้าแล้วคันลังเทื่อนี่เป็นบุญเป็นศีลสัมโพธิผ่านเราไปโลดนะ
อื ม
ไปแล้วค่ำมามาแล้วหลานบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้มานอนบ้านเด้อ
อืม
แต่หลานพวกสลิกชาวยังน้อยเอ้าเมื่อมันก็บอกขักแล้วเนาะไก่คันกกอยากมาโลดแล้วก็ควักเคลียร์แล้วก็คนเคยหลุดเนาะ
น่ะ
เออ
อืมลักบักใหญ่กะขับมาขึ้นมาได้กับพุ่นแล้วถ้าหาลูกหาเต้าแล้วมาย่อส่งเนาะ
หมายถึงว่านอนบ่หลับสิบ่จังลุก
บ่รับอ้าวฮอดเขาเคยลุกซ้ำนั่นเนาะ
ชุมเฮาโลดโมงปลุกห้าโมงก็ยังปิดโมง
กดว่างอยู่บ่ให้เสียงดัง
นอนต่อ
ป๊าด
นอน
ขนาดมีคนปลุกก็ยังนอนต่อ
สองชั่วโมงแล้วมันก็อิ่มแล้วคนเฒ่าเนาะ
อา
เออคันคนเฒ่าเลยสินอนนอนน้อย
อืม
นอนน้อยเฮ็ดเวียกหลาย
นอนบ่
อืมนอนอยู่
อยู่กลางเว็นหลาย
ข้อยประเทศเวียกหลายก็นอนหลายเด้อข้อย
อืม
เออ
คันข้อยได้นอนแล้วบ่ได้สนนำหยัง
แม่น
ไผอย่างอื่นไผอยากปลุกอะไรก็ย่า
ไผอยากขึ้นเฮือนก็ขึ้นโลด
ว้า
เออ
เออล็อกไว้เนาะ
เขาเคาะอันเดแว่นจนแตก
อ๋อของอาเจดาวนะ
อ๋อเด้เฮือนเจดาวค่ะ เห็นเด้แตก
เนาะ
เออ
เคาะเรื่องไปค้อนวัดอะนะฮะ
อ้าวอีหลีตั้งตั้มนอนยังกระโดดกระเดีย
โหอันนี้ล้อนี่ ค้อนที่เคาะนี่
อืม
ทุบเด้ทุบ
เออคันนิ้วมือเคาะมันก็จะว่าโค้งไว้ผมบ่
ปิดมา
เออ
นอนแม่ง
เลือดออกในมือเนาะ
อา
ไปแว่นจนแตก
อันนี้อัน
ทุบแล้วอันนี้บ่แม่นเคาะ
ผู้เฒ่าดุอันนี้เนาะผู้เฒ่าดุมันดุรู้สั่งรู้สานี่ฮะ
ว่าอยู่เนาะ ไม่พอใส่เลยบ่เปิดจักเทื่อ
เราจะดาวนอนเนาะปลุกเอาไม่พอท่าเนาะ
เออ
มันคือ
เป็นจั่งใดนั่งตู้พายกับตู้ก้อนมานั่งนำเจ้าเป็นจั่งใดความรู้สึก
ความรู้สึกบ่ความรู้สึกต่างกันเด้อ
ต่างกันในใดเจดาว
อ่าประตูก้อนผัด แล้วยับเข่ายับเข่าแล้วเราก็อยากจับมือเนาะ
เออ
เออ
เออว่าไงกับปากว่ามือฮอดรถ
เออ ความความวันนี้เราแบบว่า เราดื้ออะนะแบบว่ายับเข่าแล้วก็ซูนแล้วนะขอให้ได้ซูน
ขอให้ซูน
ซูนก่อนเด้ออันดับแรกเออ
ซูนไว้ก่อนโลด
อืม
แต่เราผัดบ่เราจะพ่อเราจะบ่ได้เมียเลย
นะ
เราย่านผู้หญิง
ฮะ เอาย้านผู้หญิงบ่
เอาแล
เอาเมื่อกี้นี่สองคนเนาะผู้หญิงเนาะ
้ว
บ่แม่นเราสุภาพบ่
ตาย
สองคนผู้หญิงเมื่อกี้นี่ยังว่าสาวนะเมื่อแล้ว
เราสุภาพ เราสุภาพเราให้เกียรติผู้หญิง เราเป็นสิว่าคนอัน
แม่น
แบบปากว่ามือถึงเนาะ
บ่ตุก้อนนี่เรารู้ใช่เลยเนาะอันว่าแรกนี่
แม่นแหละ เรารู้ว่าอยู่นี่มันมีหลายหูหลายตาเบิ่งช่วยกัน
แม่น
ตู้พายมันก็สุภาพให้เกียรติอันนั้น
คนลายนอกลายในได้บ่แหล่นี่ลายนอกบ่เลย
อันนั้นก็บ่
ลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง
บ่แม่นว่าให้ตู้เพิ่นแล้วก็มันเพิ่นดื้อก็แม่นเพิ่นเอาข้างหน้ามาก่อน อาวุธ
แม่
ล่อตานี่ต้องดันไว้ก่อนนะ คือเสือเห็นเหยื่อมันต้องคาบไว้ก่อน
แบบว่าจับไปก่อนนะ
เออมีหยังสิแนมก็อย่าต้องคาบเหงื่อก่อน
คอยบ่สนนะ
เออ
ผลเพิ่นละเฮียนมาจนเป็นเชียงเป็นมหาอะไรเพิ่นก็แนวนี้แหละ
บอยอันนั้นยังอยู่เฮ็ดเป็นจาน
เออเพิ่นเป็นจ้า
จนเป็นจานเลยฮะ
อันน่ะ
จนกว่าถ้วยไง
เนาะ
พี่น้องเสียงโหลดเนาะดังอะไรกวดรางวัลไปเลยแมันบอก
ถ้วยจะกลัวถ้วยเบิ่งเต็กเขา
กวดป่วย
แบนลงแบนลง
แมน
ถ้วยมันจ้อมขึ้นนี่แบนลงแบนลงเออ
ตอนที่ว่าทิดอองพาอันตู้ก้อนไปหาเมียน่ะ FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่า โอ้ยพอตู้ก้อนบ่มีเวียกก็มาสานคือบุกตาเด้อบ่เฒ่ากว่าบิ๊กว่าเพิ่นว่า เพิ่นคิดว่าเพิ่นคิดว่าตู้ก้อนไปหาเมียบ่ได้ล่ะ
แม่นน่ะ
คันดูก็มาสานคือบุกตานำบ่เฒ่ากว่าพี่เขาว่า ไปบ้านนั่นก็บ่ได้ ไปบ้านนี่ก็บ่ได้
เนาะ
ไปบ้านพังโฮนี่ก็บ่ได้เนาะ
แม่น
ผู้สาวเอาเกลือเอานั่นเต็ม
เอาเกลือใส่น้ำแกงให้กิน
น้ำแกงเต็มบ่วงให้กินเค็มจนว่าลิ้นจนหดเล่ากันจนว่า โอ้ย
เป็นกระบาปเราเนาะ
สิฆ่าข้อยแล้วบ่เจ้าก็เลยบอกว่า
แม่ที่ข้าคอยดีแล้วว่ะ
เป็นกระบาปเราอ่ะ
อืม
อ๋อเขาจะแกล้งเรา FC
บ้านนี้
แกล้งเขาจะแกล้ง
เราเนาะ
แม่นบัดไปทางอันขมวนก็บ่ได้
ให้เราไปเยือนเขาก็เฮ็ดหาแนวเฮ็ดแหล้ว
หั้นนะไปกบาดเราอยู่ตอนนั้นกะเราไปอยากได้อีดีบัดนี้หั้นนะ
แม่นนะ น่าจะได้อะไรที่เราอะนี่มันน่าไปแต่เช้านี่ตัว
มันสมความอยากได้เราหรือบ่แล้วฟังไปพี่น้องติดตามกันไปเรื่อยๆ
อืม
คันว่าจะได้ก็รักษาถนนน้ำใจกันไว้ใครอยู่นอกที่น้อง
คือ อืมคือตู้พายเพิ่นแนะนำนี่ก็ดี
เอาแน่แล้ว
แม่นอยู่เจ้าอยากหยอกให้มันอยู่ในขอบเขตของครอบครัว
เดี๋ยวนะ
อือ
แม่น
เพราะว่าเจ้ามีบ่ได้แม่นโสด
เออเจ้าบ่ถูกไป
คันเจ้าโสดนี่เจ้าเว่าแนวใดก็ได้เนาะ
ให้ให้ ให้สาวบุญโฮมหันหยอกโลดคันสิบ่มีปัญหาคือเจ้าอะแม่น
ได้มี
แม่น
บ่
หยอกกูบ่าวเนาะ
เออหยอกผู้บ่าวคือเจ้า
เมื่อเช้า
เออ
หยอกสาวหั่น
เมื่อเช้านี่เจ๊เออเราหยอกเจดาวอั่นเมียเราก็คือว่าบ่ได้ว่าหยัง
แม่น
มันยังเข้าใหม่ปลามันจะอนุโลมกัน
แม่น
เออเนาะ
อยู่
พวก
มันยังบ่นะ
พวกนี้มันอยู่ในใจเนาะ
หลายเทื่อหลายที่มันก็เมื่อยอดแล้วเนาะ
แม่น
เมื่อยอดได้
เลิกในน้ำนิ่งมันละเอ่อแม่น้ำใหญ่มันไหลเลิกได้
เออมันนิ่งไว้สิก่อน
มันมันหลายเลิกมันหลายนิ่ง
คนความ
มันไหลแห้ง
ช้าไหล
มาสองแขงสามแขงเนาะ
อยู่ลุ่มบ่ได้สา แต่จริงก็บักแห้งๆก็แนมบ่เห็น
คนมันก็ มันบ่แม่นร้อยได้พันได้เมียมันฮะ
หืม
ฉันมันบ่เอาสั้นฉันนี่เนาะ
แม่น
ไปเห็นกันสองมือเอานี่คนน่ะมัน
ร้อยกว่าตุกจานก้อนอีก
เว้ย
มาเห็นบ่เห็นบ่ตู้พายว่ะ
มันพันเปอร์เซ็นต์บ่แม่นร้อย
สายโหดระดับพัน
อืมระดับพัน
รับพัน
นางอันนี้เนี่ย
ต้องเบิ่งกันไปก่อนเนาะ
เออเบิ่งซิก่อนนะว่ามึงอย่าเว้าแนวนั้นแนวนี้
มึงอย่าว่ามึงโหดติ
เอออย่าว่ากูจะอะมาพอดีพอใหม่ก็
มึงเขาโหดก็มึงยังบ่ฮู้อะ
โหดกลัวไอ้นี่ได้
แม่นอยู่เนาะเจ้าสิเก่งเฮาใด
โอ้คน
เพิ่น
มันมาซ้ำนี่นี่
คนคนคนลาวใต้โหดอะไรได้
มันลอยอยู่แล้วคน
เพิ่นเพิ่นคอมเมนต์มา
ลาวประเทศลาวใต้
เพิ่นคอมเมนต์มาจะข่อยก็ว่าตู้ก้อนนี่ฮักให้รักษาน้ำใจ
ไทยใต้ก็ยังโหด พวกใต้ใต้แล้วโหดใจดำได้
อัน เอื้อยบุญมีไว้หลายๆเพิ่นว่า
เรื่องจริง
บุญโฮม
เออ
บุญโฮม
บอกว่าเพิ่นคอมเมนต์มาว่าเอื้อยบุญมีไว้หลายๆถ้าเจ้าบ่รักษาน้ำใจแล้วนี่ เจ้านี่
เราเราไปเลยเนาะ
จะจุดๆๆบ่ได้ไข่ว่ะเจ้ามันยังบ่ได้ไข่อยู่ท้ายนะ
อืม
บ่ได้ไข่ก็แสดงว่า
เออ
บ่สำบายดีอยู่อะนะ
เป็นหนาว
แม่นเพิ่นว่าจุดๆๆบ่ได้ไข่ได้ว่ะ
สำบายดีอยู่
สบายดี
บ่ได้เจ็บได้ไข้เนาะ
เออ ว้าโคตรอะดีข่อยว่ะนะเพิ่น
อ่าตู้ตู้ก้อนเนี่ยแสดงยังบ่ได้3,500เถื่อเนาะประมาณ 2,500 2,500เนาะ
ยังอยู่ แม่น
พอมัน
เหลือ 1,100เนาะอย่าดาว
เออ ยังบ่ซ้ำข่อยซับ
เออยังบ่ฮอดเนาะ
หาสิได้ครึ่งหนึ่ง
อืมหาก็สิได้2,000ปลายนี่แหละประมาณนี้แหละ
อืมเนาะ
เหลือ.